สวัสดีครับ หากคุณคือกัปตันในการลงทุนนะครับ ผมขอเป็นผู้ช่วยกัปตันที่จะบอกเล่าข้อมูลก่อนตลาดจะเปิดใน Final Call เฉลิมชัยศิรินันทวิทยารับหน้าที่ในการรายงานข้อมูลครับผู้ชมครับวันนี้นะครับเรามีเคล็ดไม่ลับนะฮะที่จะทำให้คุณผู้ชมสู่อิสรภาพทางการเงินได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวคิดดีๆครับแปดข้อนะครับที่เรารวบรวมมาครับจากหนังสือนะครับ หนังสืออยากรวยต้องรู้ครับเคล็ดไม่ลับสู่อิสรภาพทางการเงินนะครับ ซึ่งแน่นอนครับแปดข้อนี้อาจจะทำให้คุณผู้ชมสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการลงทุนแล้วก็พอมีเงินมีทองใช้อย่างมากโขแล้วครับคุณผู้ชมครับอ่ะลองไปดูกันครับว่ามีข้อไหนแนะนำอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่ข้อแรกเลยครับ ข้อแรกบอกว่ามีความรอบรู้ครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าคนที่จะประสบความสำเร็จในการลงทุนเนี่ยมักจะมีความกระตือรือร้นสนใจเรื่องราวต่างๆรอบตัวนะครับ ซึ่งก็นักลงทุนที่ดีครับต้องเป็นผู้ที่มีความสนใจที่หลากหลาย ไม่ตีกรอบตัวเองอยู่เฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งเท่านั้นนะครับ และก็นี่ก็คือเรื่องของความรอบรู้นะครับคุณผู้ชมครับจำเป็นนะฮะที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไม่ตีกรอบตัวเองครับ หาความรอบรู้ตลอดเวลานะครับ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีความรอบรู้แล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นที่สองต่อไปครับ บอกว่า ต้องช่างสังเกตครับนักลงทุนที่ดีครับควรจะสวมวิญญาณนักสืบนะครับ เป็นคนที่ช่างสังเกตครับ ใส่ใจในรายละเอียดนะครับ ต้องจดจำข้อมูลที่สำคัญสำคัญของหุ้นต่างๆได้ครับ เราต้องรู้เลยครับคุณผู้ชมครับว่าเราจะต้องมองหุ้นนี้แบบไหนอย่างไรนะครับ ต้องสังเกตครับว่าพอค่าเงินบาทอ่อนค่าปุ๊บเนี่ยหุ้นไหนจะได้ประโยชน์นะครับ หรือว่ามีการทะเลาะทางการเมืองขึ้นมาเนี่ยหุ้นไหนจะเสียประโยชน์นะครับ เราต้องเห็นภาพครับ หรือว่าหุ้นไหนจะได้ประโยชน์จากการทะเลาะนะฮะมันมีอยู่ครับคุณผู้ชมครับ อย่างเช่น ส่งออกนั่นเองครับค่าเงินบาทอ่อนค่าเท่าไหร่นะฮะส่งออกก็ยิ้มแป้นเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นครับ ถ้าหากคุณผู้ชมมีการสังเกตครับ ข้อต่อไปครับ ข้อต่อไปบอกว่าจะต้องไม่มีอคติครับ คุณสมบัติข้อนี้ถือว่าสำคัญเลยนะครับ เพราะว่ามนุษย์ส่วนใหญ่นะครับ มักจะผิดพลาดจากอคติเยอะครับ เขาบอกอย่างนี้ครับ เพราะว่าความผิดพลาดเหล่านี้มักเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกลายเป็นพฤติกรรมที่สามารถคาดคะเนได้ล่วงหน้าครับ คุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมฮะว่าเวลาเจ้าครับ หรือว่าคนที่เขาเรียกว่า Big Brother แล้วกันนะฮะคนที่ดูหุ้นได้นะครับคุณผู้ชมครับ เขาเห็นภาพนะฮะว่าคุณผู้ชมเข้าไปตรงนี้เนี่ยและคุณผู้ชม ก็มีความโลภเขาพยายามที่จะดันขึ้นไปนะฮะแล้วคุณผู้ชมไม่ขายนะครับแล้วเขาก็ตบลงมาต่ำกว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอต่ำมาปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมก็บอกว่าแหมเดี๋ยวต้องกลับไปที่เดิมนะครับมันเกิดอคติแล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทิ้งความอคติแล้วก็ดูสภาพความเป็นจริงของตลาดได้นะครับแน่นอนครับว่าเราจะรอดในจุดนี้ครับไปดูข้อต่อไปครับคุณสมบัติอีกหนึ่งคุณสมบัติที่น่าสนใจนะครับก็คือว่าต้องรักษาวินัยครับนักลงทุนจะต้องมีความอดทนในการรอคอยเพราะว่าโอกาสดีๆหรือความคิดดีๆครับสำหรับการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันครับจริงครับอดทนรอซื้อหุ้นในระดับราคาที่มันต่ำลงมาเพราะว่าคุณผู้ชมอย่าลืมว่าในตลาดหุ้นครับมันมีการ overprice แน่นอนครับคือราคามันเกินจริงๆครับทฤษฎีเขาเรียกว่าทฤษฎีอ่า flexibility ครับคุณผู้ชมครับซึ่งก็จะเห็นภาพได้นะฮะที่จอร์จโซรอสเขาบอกครับว่าตลาดมันไม่มีราคาเหมาะสมนะฮะมันมีที่พุ่งเกินไปกับต่ำลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องอดทนรอครับไม่ว่าจะอดทนรอในการซื้อหุ้นต่ำหรือว่าอดทนรอในการขายหุ้นสูงครับวันนี้สำคัญจริงๆนะครับต้องติดตามกันครับไปดูข้อต่อไปครับ ข้อต่อไปนะฮะที่บอกไว้ก็คือว่ามีความลึกครับโดยปกติครับความลึกครับจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคนเรามีสมาธิซึ่งถ้าจะเราถ้าเกิดว่าเราเนี่ยฮะมีความลึกได้นะครับจะต้องเพ่งความคิดให้แน่วแน่อยู่ที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งครับแล้วก็สามารถคิดได้อย่างอิสระครับนี่ถือว่าเป็นเทคนิคเลยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีความลึกในสิ่งนั้นเราต้อง พร้อมที่จะเพ่งมันศึกษามันจริงๆครับแล้วก็ลึกเข้าไปเรื่อยๆลึกเข้าไปเรื่อยๆครับแน่นอนครับว่ายิ่งคุณผู้ชมมีความลึกในตัวหุ้นในที่คุณผู้ชมลงทุนมากเท่าไหร่การประสบความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นมากเท่านั้นแหละครับไปดูข้อต่อไปครับ ข้อต่อไปนะครับก็คือข้อที่หกบอกว่ามีความคิดสร้างสรรค์ครับหรือว่า creativity นั่นเองครับนักลงทุนที่จะประสบความสำเร็จนะฮะจำเป็นที่จะต้องเห็นภาพรวมของสิ่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจโลกอัตราดอกเบี้ยอัตราแลกเปลี่ยนนะครับมิฉะนั้นนะครับจะไม่สามารถคว้าโอกาสที่เกิดขึ้นได้เลยล่ะครับแน่นอนครับคุณผู้ชมเห็นภาพแล้วเนี่ยคุณผู้ชมต้องเอามาจินตนาการต่อนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะฮะเช่นลด คิว อี ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับหรือว่าเช่นค่าเงินบาทอ่อนค่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปมันต้องต้องมีความคิดสร้างสรรค์ครับและมันจะทำให้การลงทุนของคุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะลงทุนแล้วก็ได้ผลตอบแทนมากขึ้นครับไปดูข้อต่อไปครับ ข้อที่เจ็ดครับมีฉันทะในสิ่งที่ทำนะครับหรือว่า passion นั่นเองครับฉันทะมันก็คือความสุขหรือความลุ่มหลงนะฮะกับการที่ได้ทำสิ่งนั้นๆนะครับแน่นอนครับว่านักลงทุนระดับปรมาจารย์ทุกคนนะครับรักครับ รักในอาชีพการลงทุนนะครับและเขาก็ชื่นชอบในการลงทุนครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีความรักแล้วก็ความชื่นชอบในสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะสามารถทำให้คุณผู้ชมเนี่ย ลุ่มหลงอยู่กับมันได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็สามารถทำให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าใจมันและก็ชนะมันได้ครับคุณผู้ชมครับวันนี้มีความรักกับการลงทุนแล้วใช่ไหมฮะไปชมข้อสุดท้ายกันครับข้อสุดท้ายของคุณสมบัตินะครับที่จะประสบความสำเร็จในการลงทุนนั่นก็คือต้องมีความยืดหยุ่นครับ ผู้ที่ประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับจะต้องเปิดใจที่จะยอมรับข้อมูลใหม่ๆการยึดติดกับความคิดความเชื่อบางอย่างที่ตายตัวเกินไปนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นการโยนทิ้งโอกาสดีๆที่เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็อาจจะทำให้คุณผู้ชมล้มเหลวได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ายึดติดครับการลงทุนครับเราสามารถที่จะศึกษาหาความรู้แล้วก็ศึกษาหาความรู้มันไปเรื่อยๆหรอกครับตรงนี้นะฮะมันไม่สิ้นสุดจริงๆครับถ้าเกิดว่าเรามีความรักแล้วเนี่ยแน่นอนครับเราสามารถที่จะศึกษาหาความรู้กับการลงทุนไปได้เรื่อยๆครับและท้ายที่สุดครับคุณผู้ชมก็จะประสบความสำเร็จและก็จะสามารถทะยานสู่อิสรภาพทางการเงินแบบความมั่งคั่งได้ครับนี่แหละครับก็คือข้อคิดดีๆที่เรานำมาฝากในช่วงใกล้ปีใหม่นี้นะครับหมดเวลาสำหรับผมนะครับพรุ่งนี้ยังมีข้อคิดดีๆอีกนะครับคุณผู้ชมครับจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับมาติดตามครับวันนี้ลากันไปก่อนโชคดีทุกเที่ยวการลงทุนสวัสดีครับ